สวัสดีค่ะ จากช่อง ariya96359 นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาต่อที่เสื้อ ถักเสื้อโครเชต์แบบที่2ปรับปรุงนะคะ ลายพัดปรับปรุงนะคะ ตอนนี้เราถักได้ถึงแถวที่7นะคะ แถวที่7ช่วงสุดท้ายของแถวที่7นะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเรามาต่อให้ ช่วงสุดท้ายให้จบนะคะ แล้วก็ต่อแถวที่8กันเลยนะคะ 1 2 3 4 3 4 5 6 7 ค่ะ ช่วงสุดท้ายของแถวที่7นะคะ พอเรามาถึงตรงนี้ดอกสุดท้ายนะคะ ตรงนี้แล้ว เราก็จะโซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5 ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปที่เป็นโซ่3นะคะ เสร็จแล้วโซ่3ค่ะ 1 2 3 ค่ะ พอ1คอค่ะที่ช่องถัดไปช่องนี้นะคะ 2หลักในช่องเดียวกัน ช่องที่เป็น3โซ่2ค่ะ ควักธรรมดาค่ะที่ บนหลักแรกนะคะ หลักที่เป็นหลักโซ่นะคะ ควักธรรมดาที่ โซ่ห่วงบนสุด ของหลักนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เชื่อมต่อแถวที่7แล้วได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นแถวที่8นะคะ ต่อไปเป็นแถวที่8ค่ะ แถวที่8จะเริ่มต้นที่โซ่3พอ1คอค่ะที่ช่องเดิมค่ะช่องนี้ ได้แบบนี้นะคะ เริ่มต้นแถวที่8โซ่3ค่ะ 1 2 3 ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ช่องถัดไปที่เป็นโซ่3เหมือนกันนะคะ ช่องนี้ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ โซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5 ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5 ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปเลยค่ะ แถวที่8นะคะ ก็จะง่ายนิดนึง เราจะโซ่5นะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ 2 3 4 5 ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ เราจะโซ่5ไปเรื่อยๆนะคะโซ่5แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปนะคะ ทุกช่องเลยนะคะ2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่5ค่ะ2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป โซ่5 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่5 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปเลยค่ะ มาถึงช่องนี้นะคะ นี่นะคะที่เราทำ โซ่5มาเรื่อยๆนะคะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปเรื่อยๆนะคะก็จะได้แบบนี้ ตรงเริ่มต้นโซ่3ค่ะแล้วก็โซ่5มาเรื่อยๆจนมาถึงสุดท้ายตรงนี้นะคะ ช่องถัดไปเป็นโซ่3แต่ว่าเราจะโซ่5ก่อนนะคะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องที่เป็นโซ่3นะคะช่องสุดท้าย ได้แบบนี้ค่ะแล้วก็โซ่5โซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะ พอ1คอที่ช่องถัดไปค่ะช่องที่เป็นสาบนะคะช่องนี้2หลักค่ะในช่องเดียวกัน1 2ค่ะ โซ่2ค่ะ พอ1คอค่ะที่ช่องเดิมค่ะช่องเดียวกันค่ะ2หลักค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะโซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ช่องแรก ช่องที่เป็นโซ่3เหมือนกันนะคะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะจากนี้ไปนะคะเราก็จะโซ่5นะคะไปทุก ช่องเลยนะคะจนไปถึงสุดท้ายช่วงที่เป็นสาบนะคะก็จะเป็นแบบนี้คือโซ่5เสร็จก็จะมาโซ่3ก่อนสาบนะคะแล้วก็ทำสาบพอทำสาบเสร็จนะคะก็จะเป็นโซ่3ก่อนที่จะเป็นโซ่5นะคะ แบบนี้นะคะ ตอนเริ่มต้นสาบกับตอนจบสาบนะคะ จะต้องเป็นโซ่3แต่ระหว่างนั้นจะเป็นโซ่5ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือแถวที่8นะคะ เราจะถักแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะ แถวที่8นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบแถวที่8แล้วก็ต่อแถวที่9กันอีกทีนึงนะคะสำหรับแถวที่8ก็ตามนี้เลยค่ะ วนไปเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่8นะคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ของแถวที่8เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อแถวที่8แล้วก็ต่อแถวที่9กันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ช่วงสุดท้ายของแถวที่8นะคะ คือตรงนี้นะคะ เราโซ่5นะคะ มาจนถึงช่องสุดท้าย ต่อไปเป็นช่องสุดท้ายจริงๆก็คือที่เป็นโซ่3ตรงนี้นะคะ เราจะโซ่5ก่อน 2 3 4 5ค่ะ โซ่5เสร็จแล้วนะคะ ควักธรรมดาที่ช่องสุดท้ายที่เป็นโซ่3ช่องนี้ค่ะ ต่อไปช่องโซ่3ค่ะ 1 2 3ค่ะ 3นะคะ พอ1คอที่ช่องถัดไปช่องนี้นะคะ2หลักค่ะในช่องเดียวกัน1ค่ะ 2โซ่2ค่ะ ควักธรรมดาค่ะที่โซ่ห่วงแรกของไม่ใช่โซ่ห่วงบนสุดของหลักโซ่หลักแรกที่เรา ถักไว้เป็นหลักแรกนะคะ ควักธรรมดาห่วงโซ่ห่วงแรกด้านบนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ห่วงโซ่ด้านบนเลยนะคะของหลักนะคะ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้คือเราเชื่อมต่อแถวที่8นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเป็นแถวที่9นะคะ แถวที่9ก็โซ่3ค่ะ 1 2 3ค่ะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องเดิมค่ะ ช่องเดียวกันช่องนี้1หลักค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วโซ่3ค่ะ 1 2 3 ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องแรกช่องนี้ ช่องที่เป็นหลักโซ่ <laughs> ช่องที่โซ่3เหมือนกัน ค่ะ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วโซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ แล้วก็โซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะสำหรับแถวที่9นะคะ ก็จะเหมือนแถวที่8นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ ก็คือโซ่5จนมาถึง ตรงนี้นะคะ ที่เป็นสาบนะคะ พอมาถึงช่วงสาบตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นโซ่3ตรงนี้ แล้วก็ทำสาบนะคะ แล้วก็โซ่3แล้วก็โซ่5ต่อไปเลยนะคะ วนจนครบรอบแถวนะคะ แถวที่9นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบแถวที่9แล้วก็ต่อแถวที่10กันอีกทีนึงนะคะสำหรับตอนนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยนะคะ โซ่5นะคะ แล้วก็ไปโซ่3ตรง เฉพาะที่3นะคะ โซ่5วนไปจนครบรอบแถวเลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่9นะคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของแถวที่9แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อแถวที่9ให้เสร็จแล้วก็ เริ่มแถวที่10กันเลยนะคะ แถวที่9นะคะ พอเรามาถึงตรงนี้นะคะ ช่องสุดท้ายที่เป็นโซ่3ตรงนี้นะคะ เราก็จะโซ่5ก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องสุดท้ายช่องนี้ช่องที่เป็นโซ่3นะคะ ได้แบบนี้ โซ่3ค่ะ 2 3 ค่ะ พอ1คอค่ะที่ช่อง3ช่องนี้เลยช่องสุดท้ายและช่องแรก พอ1คอ2หลักในช่องเดียวกันค่ะ โซ่2เสร็จแล้วนะคะ ควักธรรมดาค่ะที่บนหลักโซ่นะคะ บนโซ่ห่วงแรกนะคะ ของหลักนะคะ ตรงนี้เลยแล้วกัน นะคะ ได้แบบนี้ ได้แบบนี้นะคะ จบแถวที่9นะคะ ได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นแถวที่10นะคะ แถวที่10เราจะเริ่มต้นที่โซ่3ค่ะ 2 3ค่ะ โซ่3นะคะ พอ1คอค่ะที่ช่องเดิมค่ะ ช่องนี้ ช่องแรก ช่อง3ช่องแรกนะคะ ได้แบบนี้นะคะ แถวที่10นะคะ โซ่3ค่ะ 1 2 3ค่ะ แถวที่10นะคะ เราจะข้ามช่องโซ่3นี้นะคะ เราจะข้ามช่องโซ่3ช่องนี้ ไปควักธรรมดาที่ช่องที่เป็นโซ่5นะคะ ช่องที่2ช่องนี้ ช่องนี้คือช่องที่1ช่องนี้คือช่องที่2ช่องที่1โซ่3ช่องที่2โซ่5เราจะควักธรรมดาที่ช่องที่2ที่เป็นโซ่5นะคะ ควักธรรมดาค่ะ1หลัก ได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้ก่อน เสร็จแล้วโซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ ได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วต่อไปค่ะ พอ1คอที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ7หลักในช่องเดียวกัน1ค่ะ 2 3 4 5 6 7ค่ะ 7หลังนะคะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ครบไหม 1 2 3 4 5 6 7 7หลักนะคะ ไม่ขาดไม่เกินนะคะ ถ้าขาดหรือเกินก็มีปัญหานะคะ ต่อไปโซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ เราจะโซ่5นะคะ 2หลักแบบ2ช่องนะคะ แบบนี้ แล้วก็พอ1คอค่ะ ที่ช่องถัดไปช่องนี้ 7หลักค่ะ ในช่องเดียวกัน 1 2 3 4 5 6 7ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 7หลังนะคะ โซ่5ค่ะ 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่5ค่ะ 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่5 2ช่องนะคะ โซ่5 2ช่อง 1 2 2ช่อง เสร็จแล้วก็พอ1คอค่ะ ที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ 7หลังในช่องเดียวกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 7หลังนะคะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ช่องนี้ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ โซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่5ค่ะ ตรงนี้นะคะ พอเราโซ่5นะคะ 1ช่องนะคะ อันนี้คือช่วงที่เราจะเป็นสาบนะคะ แถวที่10นะคะ ช่วงนี้เราจะเป็นสาบนะคะ พอเราโซ่5 1ช่องปุ๊บนะคะ ตรงนี้เราจะโซ่3นะคะ 1 2 3ค่ะ แล้วก็ข้ามช่องนี้ไปนะคะ ไปพอ1คอค่ะ ที่ในช่องที่เป็นสาบเลยนะคะ 2หลักค่ะ ในช่องเดียวกัน 1 2ค่ะ โซ่2ค่ะ พอ1คอค่ะที่ช่องเดิมค่ะช่องเดียวกันค่ะช่องสาบนะคะ2หลักค่ะในช่องเดียวกัน1ค่ะ2ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ โซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะ เราจะข้ามช่องนี้นะคะช่องที่เป็นโซ่3ไปนะคะไปควักธรรมดาที่ช่องที่เป็นโซ่5ช่องที่2ช่องนี้ค่ะ ควักธรรมดาค่ะ แล้วก็โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ เสร็จแล้วก็พอ1คอที่ช่องถัดไปเลยค่ะ7หลักในช่องเดียวกันค่ะ1 2 3 4 5 6 7ค่ะ1 2 3 4 5 6 7ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ต่อไปก็โซ่5 2ช่องนะคะ เหมือนด้านนี้เลยนะคะเราจะทำเหมือนช่องนี้เหมือนช่วงนี้นะคะช่วงแรกนี้นะคะ ไปจนครบช่วงแถวนะคะ ทั้ง4ช่วงเลยนะคะ ช่วงแขนช่วงตัวนะคะ มาจนถึงช่วงสุดท้ายรอบแถวเลยนะคะ มาจนถึงช่วงนี้นะคะตรงสุดท้ายของแถวนะคะแถวที่10นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดู ช่วงจบของแถวที่10แล้วก็ต่อแถวที่11กันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะก็ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ วนไปเลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูช่วงสุดท้ายของแถวที่10แล้วก็ต่อแถวที่11กันอีกทีนึงค่ะ ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ